ตอนนี้เราก็มาทำมาดูวิธีตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยเนาะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดข่อยนี่เลยมันสิข่อยสิเอาพริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่เป็นพริกขี้หนู แบบไม่สุกนะทุกคนเอาลงไป จะมีพริกสองชนิดเนาะทุกคน แล้วก็จะมีพริกจินดาพริกจินดานี่จะเอา เป็นแบบซุปเอามาผสมกันเนาะบัดนี้เราก็เอากระเทียมลงไป นอกจากนั้นเราก็ตำก่อนที่ตำเราเอาเกลือลงก่อนทุกคน เพราะว่าเอาเกลือลงไปใส่นี่เขาเขาสิบอกกระเด็นเนาะเขาสิบอกกระเด็นแห้งอ่ะนะ แต่มันก็ขึ้นกับว่าแห้งเขาตำได้ หลังจากนั้นเขาเขาบ่มีเครื่องปั่นเนาะพ่อพี่น้องเขาก็สิมาตำเอา เขาสิตำตำประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งวิธีที่ว่าเขาจะปรุงกันเลยเนาะ เป็นขั้นตอนที่ว่า ปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเขาก็สิใส่น้ำปลา ก็ใส่ไปมากแล้ว ประมาณหก หกถึงเจ็ดช้อนโต๊ะเด้อนี่ น้ำเสียงเล่งนี่เนาะ แล้วก็ใส่มะนาวมะนาวนี่ใส่สองหน่วยเด้อทุกคน มะนาวกับน้ำดีดีพี่น้องดู สองหน่วยสิบ่เปรี้ยวเกินบ่พี่น้องเอ้ย บีบน้ำแต่โอ้โห น้ำมะนาวเด้อพี่น้องถูก ใช้มือบีบเลย เขาอยามันเปรี้ยวเนาะเขากันไปก่อน บัดนี้ก็สิมาใส่น้ำตาลพี่น้องพ่อพี่น้องน้ำเบิ่งเอาเด้อ น้ำตาลนี่ใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อน ใส่ประมาณสามช้อนพี่น้อง น้ำปลาประมาณหกถึงเจ็ดช้อนโต๊ะ รสดีกะอ่ะแล้วแต่ที่ใส่พี่น้องความนัวความหนักของไผ่ของมันตัวนี้เนาะสูตรตัวนี้ตายโตอยู่แล้ว ก็จะเห็ดเป็นลาดปลานิลข่อย ปลานิลนึ่งมะนาว อือหือ ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวานทั้งเค็มพี่น้อง เข้ากันเลยพอดีเป๊ะเลยพี่น้องไม่ต้องไปเติมอะไรแล้วเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเนาะ แต่พี่น้องชอบเปรี้ยวชอบหวานมากก็ไปเติมเอาเองเลยพี่น้องแบบนี้เด้อ ก็สิประมาณนี้ทุกคนนอกจากนั้นเขาก็สิ รอเอาไปราดตัวปลาแหละตอนปลาสุกเนาะเอา สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บก็เท่านี้แหละพี่น้องแซ่บหลาย